สงครามการค้ายกที่สองระหว่างสหรัฐและจีนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ มาดูกันหน่อยว่ามีการแลกหมัดแบบตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรบ้างในรอบนี้ แต่อีกด้านหนึ่งชาวโลกก็ยังมีความหวังครับ เพราะว่าล่าสุดในวันนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด โดนัลด์ทรัมป์เขาบอกว่ายังไม่ได้ยกเลิกการหารือร่วมกันกับผู้นำของจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ในการประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่ทั้งสองผู้นำอาจจะหารือเพื่อคลี่คลายความตึงเครียดที่เกิดขึ้นได้ โดยสงครามการค้ายกที่สองนี้ครับ ก็มาจากทรัมป์โพสต์บอกว่าจีนได้จำกัดการส่งออกแร่หายาก ซึ่งก็จะไปกระทบกับหลายอุตสาหกรรมของสหรัฐ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเทคโนโลยีครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลิต อี วี ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ เพราะฉะนั้นทรัมป์ก็เลยบอกว่าจะตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกแปด นี้ รวมถึงสหรัฐจะมีการจำกัดการส่งออกซอฟต์แวร์ไปที่จีนด้วยนะครับแล้วยังไม่จบครับ ความจริงก่อนหน้านี้สหรัฐประกาศจะจัดเก็บค่าธรรมเนียมเรือจากจีนนะครับ มีผลในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หกแปด นี้ครับ จึงทำให้กระทรวงคมนาคมของจีน ก็ประกาศว่าจะจัดเก็บค่าธรรมเนียมเรือของสหรัฐเหมือนกัน ที่มาเทียบท่าที่จีนนะครับ มีผลในวันเดียวกันเป๊ะเลยครับ คือ สิบสี่ ตุลาคม หกแปด ตาต่อตาฟันต่อฟันแบบสุดๆ แล้วที่สำคัญก็คือเรือใดๆก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐจะโดนจัดเก็บค่าธรรมเนียมตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือที่ต่อโดยสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเรือซึ่งดำเนินการโดยสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเรือที่มีผู้ถือหุ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เป็นสหรัฐก็จะโดนจัดเก็บค่าธรรมเนียมตัวที่ว่านี้ แล้วค่าธรรมเนียมนี้ไม่ได้จัดเก็บเพียงแค่เฉพาะปีนี้แล้วเท่าเดิมตลอดนะครับเดี๋ยวจัดเก็บ สิบสี่ ตุลาคม หกแปด แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีกในเดือนเมษายน หกเก้า แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีกในเดือนเมษายนปี เจ็ดสิบ แล้วก็เพิ่มขึ้นอีกในเดือนเมษายนปี เจ็ดสิบเอ็ด แบบขั้นบันไดขยับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้นทุนค่าขนส่งมันจะเพิ่มสูงขึ้น จึงอาจจะทำให้บรรดาบริษัทผู้ส่งออกแล้วก็สายการเดินเรือ อาจต้องมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางการเดินเรือใหม่นะครับแล้วจับตาดูซิว่าภาวะเงินเฟ้อจะเป็นอย่างไร เมื่อสองชาติมหาอำนาจต่างเดินหน้าในการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเรือของอีกฝ่ายที่มาเทียบท่าเรือของตัวเองนะครับ แน่นอนว่าราคาสินค้าก็น่าจะเพิ่มสูงขึ้นด้วย เงินเฟ้อก็อาจจะลงได้ยากครับ แล้วการผลักภาระถึงผู้บริโภคจะมากน้อยขนาดไหน ก็ต้องไปวัดใจผู้ส่งออกกับผู้นำเข้าดูนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองว่าการที่ทั้งสองชาติมหาอำนาจกลับมาทำสงครามการค้ายกที่สองกัน ยกระดับการห้ำหั่นขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นเพียงแค่กลยุทธ์ในการเจรจาต่อรอง ที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างการหารือของผู้นำสหรัฐและจีนหรือไม่ หรือมีอะไรที่เป็นเบื้องลึกเบื้องหลัง หรือมีเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้น บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์ แล้วตลาดหุ้นไทยรอดูผลกระทบได้เลยครับ ช่วงนี้เราหยุดยาว สาม วันจะเปิดอีกที คือวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม หกแปด แต่เราเห็นหนังตัวอย่างจากตลาดหุ้นของสหรัฐไปแล้ว ที่ดัชนีดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้ ห้าร้อย ร่วงมาประมาณร้อยละสอง ขณะที่ NASDAQ ร่วงไปร้อยละสาม ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกร่วงไปร้อยละสี่ บิตคอยน์ร่วงไปร้อยละสิบ สินทรัพย์เสี่ยงโดนเทกระจาดกันทั่วหน้าเลยนะครับ มีทองคำเนี่ยแหละครับที่สามารถบวกสวนขึ้นไปได้ แล้วพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองว่าตลาดหุ้นไทยจะขานรับอย่างไร หลังจากผ่านพ้นช่วงวันหยุดยาวไป บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ